ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม NXB กันอีกแล้วนะครับผม ก่อนจะเข้าคลิปนี้นะครับผมขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าสำหรับคนที่รอรับชมผม stream เนี่ย จริงๆอ่ะผมจะ stream ในวันที่ All Out มานะครับ วัน All Out มาก็คือวันที่ 20 แต่ว่าวันที่ 20 เนี่ยมันไปตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งผมไม่ว่างนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยขอเลื่อนไปนะครับผมเลื่อน stream ไปเป็นวันที่ 21 ก็คือวันจันทร์นะครับ ผมจะ stream ในวันจันทร์แทนนะ ก็เดี๋ยวมาลุย All Out กันในวันจันทร์นะครับผมก็ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเข้าเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือ สุ่มตั๋วนะครับ ตั๋วฟรีนะครับผมทั้งหมด 100 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate กันว่ามีอะไรน่าสนใจมากสำหรับตู้นี้นะครับผม ulti 5 ดาวที่ผมอยากได้สำหรับจากตู้นี้นะ จากตู้นี้เลยก็จะมีตัวของคันคุโร่นะครับ คันคุโร่เนี่ยผมขาดแค่ ulti นะครับ ส่วน skill ธรรมดาผมมีแล้ว ผมอยากได้ ulti มาเล่นขำๆก็สนุกดีนะ คันคุโร่เล่นน่าจะสนุกดีนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะบางไปหน่อยนะครับผมกับตัวละครนี้นะฮะ ก็จะเป็นulti ของอาชูล่านะครับ ผมก็ขาดอยู่ตัวอาชูล่าเนี่ยบางทีผมก็เอามา support นะ เป็นอีกหนึ่งตัว support ที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับพวก ulti นะ ส่วน skill ธรรมดาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็มันเป็นตู้ฟรีนะ อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดเลยดีกว่านะครับ 10 ใบแรกนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับผมก็คลิปเปิดกาชาก็ นานๆทำมาทีนะ บางทีก็ ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอพวกตั๋วพวกอะไรด้วยนะฮะ เป็นการ์ด4ดาว อันนี้ก็ยังอัพไม่ได้เต็มนะ โอเค การ์ดฟ้า นะครับ การ์ดฟ้าก็เห็นก็จนชินแล้วล่ะนะครับผม โอเค การ์ดแดงแดงแดงมารัวๆเลยว่ะ 4 ดาว สวย กลายเป็น คิลเลอร์บีนะครับ ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอก <laughs> โอเค 10 ใบแรกนะครับ มาต่อกันเลยนะครับผม วันนี้ก็จะเปิด 100 ใบพอนะครับ แล้วก็เก็บไว้ 15 ใบนะครับ สลับไหม โอเค โอ้ ก็การ์ดกากนะครับผม อยากได้การ์ด4ดาวที่แบบว่ามันพอเป็น meta หน่อยอะไรเงี้ย จริงๆ 4 ดาวอาชูล่าผมก็ยังไม่มีนะ skill ตรวจกับดักเนี่ย อาชูล่าผมก็ยังไม่มีเลยนะครับ ออกให้หน่อยไหมล่ะนะฮะ ถ้าจะโชคดีก็หวังว่าจะออกนะฮะ <laughs> มี skill มินาโตะด้วยนะครับ ในตรงนี้นะ แต่ว่าก็ เอ้ย การ์ดทองว่ะ การ์ดทองว่ะ ปล่อยให้มันไหลมาเลย ปล่อยให้มันไหลไปเลย โห ทรงมินาโตะจัดๆแต่ประเด็นคือผม ulti เวล 8 แล้วนะครับ มันตันแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เอาไปเป็นการ์ด stat นะครับผม โอ้ ก็ถือว่า ใครสามารถเก็บมินาโตะจากตู้นี้ได้นะครับ ตู้ฟรีนะครับผม ก็ถือว่าโอเค โอเค แต่จริงๆถ้าได้ ulti ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอามาเป็นการ stat 4ดาว 4ดาวปล่อยไหลดีกว่า ลองดูปล่อยไหลเผื่อได้การ์ดดี โป้งเข้าไป เป็นไง การ์ดดีมากเลยนะครับผม ดีก็แย่แล้วนะครับ พูดเล่นเมื่อกี้ <laughs> โอเค การ์ดแดงครับ step เดิม ลุยกันไป การ์ดแดง ก็ยังแดงนะครับ โอ้ แดงนี่เยอะกว่าฟ้าอีกนะเนี่ย การ์ดฟ้านี่ไม่ค่อยเห็นเลย มีบางใบ อ่ะ 4ดาวเดี๋ยวปล่อยไหลนะครับ ปล่อยไหลเองออกมา <laughs> โอเค คิซาเมะ โอเค การ์ดฟ้า อ่ะ ไปต่อนะครับ เหลือ 75 ตั๋วแล้วนะฮะ เปิดอย่างนี้ก็เพลินๆดีนะ เปิดเรื่อยๆ ชิวๆ เพลินๆดีครับ ผมก็ว่าจะทำคลิปแบบนี้แหละนะครับ มี100ใบก็เปิดเลย 100ใบก็เปิดเลยอะไรอย่างนี้ครับ เป็น skill โล่นะครับของอินาจินะครับ 4ดาวมา2ใบติดนะครับ แต่ว่านี่ผมมีแล้วนะ อยากได้การ์ดที่ยังไม่มีอ่ะ มาไหมล่ะ ได้แต่การ์ดซ้ำๆนะฮะ วาย การ์ดฟ้า การ์ดแดง 4ดาว โอ้โห อันนี้ผมก็มีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแล้วนะครับผม โอเค ไปต่อนะครับ เหลือ 65 ใบนะครับ วันนี้เราไม่น่าจะได้กด skip นะครับ เราก็จะเป็นแบบว่าสายเปิดไปเรื่อยๆนะครับ เพลินๆไปนะฮะ การ์ดแดงไว้ การ์ดแดง เดี๋ยวจริงๆผมรอเก็บพวกตั๋ว rank อยู่นะครับ ถ้าครบ100ใบของตั๋ว rank แล้วเนี่ย ผมก็น่าจะทำคลิปเปิดกาชาของตั๋ว rank นะฮะ ประมาณนี้ อ๋อ เป็น4ดาวนะครับ ของการะนะฮะ แต่ก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ การะผมมีครบแล้วล่ะ การะนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ ตัวมันก็อยู่ในยุคนี้ลำบากนะครับผม แต่ว่าถ้าคนไม่มีตัวละครจริงๆเนี่ย สามารถใช้การะมาตามได้นะฮะ แต่อย่าเอามานำนะ ไม่ไหวหรอกนะฮะ <laughs> มันอ่อนเกินไปนะครับ เอามานำอ่ะ โอเค การ์ดแดง การ์ดแดงอีกแล้ว วาย เฮ้ย มีมันดาราผีด้วยว่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ การ์ด4ดาว skill นี้ผมตันแล้วเนี่ย ขายทิ้งไป ไม่มี4ดาวแบบ อาชูล่ง อาชูล่า อย่างงี้ไม่ออกมาบ้างวะ แม่เสียดาย อาชูล่า skill ตัวกับดักอะ ยังไม่มีเลย ออกหน่อยเถอะ อยากได้ <laughs> อยากได้ skill ตรวจกับดักของอาชูล่า มาหน่อยดิ มาหน่อยดิ โอ้โห การ์ดกากมาก ไปเลย 4ดาวโห เฮ้ย4ดาว2ใบติดว่ะ ปล่อยไหลดิ ปล่อยไหลมาเองโป้งเรียบร้อยมียังไว้เนี่ย อ๋อมีแล้ว skill นี้นะครับมีแล้วมีแล้ว ของคาบุโตะนะ เฮ้ย4ดาวตู้นี้มันเยอะจังอะรอบนี้มันเยอะจัง โอเคการ์ดแดง การ์ดแดง หมดแล้วนะครับเอ้ยเอ้าอันนี้ยังไม่มีเหรอ นึกว่ามีแล้วเนี่ย ขึ้น new เฉยนะครับ โอเคจำผิดนะตอนแรกนึกว่ามีแล้วนะครับโอเคโอเค การ์ดแดง ulti ออกสักใบไหมโอ้ไม่ออก อยากได้ ulti อีกสักใบหนึ่งนะฮะ เปิดตั๋ว100ใบเนี่ย น่าจะได้ ulti อีกสักใบหนึ่งก็กำลังดีนะ <laughs> มันจะให้ผมไหมอะ โอเคการ์ดฟ้า ไป โหร้องไห้เนี่ยน่าจะเป็นหน้าผมในตอนนี้เนี่ยนะครับที่ร้องไห้แบบนี้นะ <laughs> เฮ้ย แต่ตั๋วฟรีมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ตั๋วฟรีมันหาง่ายไงนะฮะ แป๊บๆเดี๋ยวก็ได้100ใบ100ใบมาเปิดกันเล่นๆแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยก็เปิดชิวๆได้นะครับ การ์ดทองว่ะเฮ้ย โห นึกว่าตัวอะไรอันนี้มีแล้วนะ แต่ก็โอเคนะ100ใบทั้งหมดเนี่ย100ใบนะครับตอนนี้ได้อันติมา2ใบแล้วนะฮะก็ถือว่า ไม่แย่นะไม่แย่เพราะว่าอย่างน้อยเราเอาไปเป็นการ์ด stat ได้ skill นี้ผมตันยังวะเนี่ย น่าจะตันแล้วมั้งนะ ตันแล้วล่ะนะครับ skill ของ มินาโตะผีนะครับร่างธรรมดานะ โอเค การ์ดฟ้า การ์ดแดง หมดละนะครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว อีก15ใบเนี่ยผมจะเก็บไว้รอบหน้านะครับผม รอบนี้มันจะได้100ใบพอดีเนาะ การ์ด4ดาวอะ4ดาวเอ้ยโห โหอยากได้อาชูล่าแต่มันกลายเป็นอินดาเฉยเลยนะครับเซ็งเลยนะแห้งเลย สงสัยน่าจะการ์ดแดงล้วนแล้วเนี่ยดูทรงนะ4ดาวโอ้โห การ์ดกระจอกนะครับ อ่ะไปการ์ดแดงเลยนะครับ น่าจะแดงรัวๆแล้วดูทรงอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับออกก่อนนะครับ เนี่ยไอตัวแรงอ่ะตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ การันตี5ดาวนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็น5ดาวดีอะไรหรอกนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าได้อะไร ก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดอันนี้ไปเลยนะครับ การ์ดมันเหลือนะ นี่การันตี5ดาวอยู่แล้วนะครับ แต่จะได้อะไรนะครับผม โอเค เอ้ย น่าจะมีแล้วนะ อันนี้น่าจะมีแล้ว เอ้า ยังไม่มีนี่หว่า
Nope.
แต่มันก็ไม่ได้เล่นหรอกนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันอ่อนเกินไปนะครับ อันนี้ตั๋วแรงไออันนี้ตั๋วไอ้นี่ก็อยากจะเปิดอยู่นะ แต่ว่าคลังผมน่าจะเต็มอะนะฮะ ก็เลยยังไม่เปิดดีกว่านะครับ ส่วนนี้ผมก็รอดองให้ถึง100ใบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้นะ อันนี้ก็ดองไปก่อนนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะ เดี๋ยวดูการ์ดก่อนแป๊บนึงนะครับผม โอเคก็วันนี้ได้ ulti มา2ใบนะครับ ก็เป็นของนารูโตะอันนึง แล้วก็มินาโตะตัวหนึ่งนะฮะ ก็เอาไปใส่เป็นการ์ด stat นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็มันก็ได้แล้วเนาะ อันนี้การันตีมานะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็มาดูผมเปิดกาชานะครับ ส่วนใครที่รอ stream นะครับ เจอกันอีกทีวันจันทร์ละกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ